สวัสดีครับ ผมต๊อดจาก iPhonedroid dot net กลับมาพบกันในคลิปนี้นะครับ มี ebook reader ตัวใหม่มาแนะนำกันครับ นั่นก็คือ meebook M เจ็ด ตัวนี้ครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับหน้าจอที่ขนาดใหญ่ขึ้น แต่ว่าดีไซน์นะครับก็ยังคงเพรียวบาง และก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบาเหมือนเดิมครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชื่นชอบการอ่าน ebook หรือว่าหนังสือนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า meebook M เจ็ด ตัวนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้าง ก่อนไปดูนะครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับถ้าใครยังไม่ได้กด ถ้าพูดถึง ebook reader นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยเราเข้าถึงหนังสือเล่มโปรดนะครับได้สะดวกยิ่งขึ้น อยากอ่านเล่มไหนนะครับก็เปิดจอขึ้นมาเพื่อเริ่มอ่านได้เลย ก่อนหน้านี้นะครับผมเคยใช้ meebook M หก ตัวนั้นก็คือดีเลยสำหรับการอ่านพวกหนังสือนะครับเอกสารต่างๆแต่ว่าสำหรับ meebook M เจ็ด ตัวนี้เนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่ขึ้น ตอนได้จับใช้งานครั้งแรกนะครับต้องบอกเลยว่าชอบมากๆ เพราะว่าหน้าจอเนี่ยมีขนาดใหญ่ขึ้นถึง หกจุดแปด นิ้ว แต่ว่าดีไซน์และก็ตัวเครื่องนะครับถือว่าเพรียวบางและก็ค่อนข้างเบาเหมือนเดิมครับ ซึ่งขนาดความกว้างของตัวเครื่องนะครับก็เท่ากับหนังสือที่มีขนาดเล่มกลางๆ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นหน้าจอแบบ E-ink Carta นะครับซึ่งก็คือเทคโนโลยีหมึกอิเล็กทรอนิกส์ที่ให้ความรู้สึกเหมือนกับการอ่านหนังสือจริงๆครับทำให้เรานะครับไม่ต้องพกหนังสือเล่มหนาๆหรือว่าพกหนังสือหลายเล่มอีกต่อไป อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าดีไซน์ของเจ้า meebook M เจ็ด ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับตัวเครื่องที่มีความเพรียวบางมากๆครับและก็น้ำหนักเนี่ยถือว่าค่อนข้างเบา โดยมีน้ำหนักนะครับอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสามสิบห้า กรัมครับถ้าเทียบกับรุ่น เอ็ม หก ก่อนหน้านี้นะครับตัวนั้นเนี่ยถือว่าค่อนข้างเบากว่า แต่ว่าได้หน้าจอที่เล็กกว่าตัวนั้นก็คือน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัมครับเวลาถืออ่านหนังสือนะครับเจ้า meebook M เจ็ด ตัวนี้เนี่ยก็จะมีความคล่องตัวหยิบใส่กระเป๋าพกพาครับก็ทำได้สะดวก ถ้าเทียบกับเวลาเราพกหนังสือเล่มหนึ่งนะครับต้องบอกเลยว่าจะหนักกว่าเจ้า meebook M เจ็ด ตัวนี้แน่นอนครับแล้วถ้าต้องพกหนังสือ สามสี่ เล่มนะครับอันนี้ต้องแบกหนักทั้งวันก็ไม่ไหวนะครับถ้าได้ meebook เจ้า M เจ็ด ตัวนี้ไปใช้งานเครื่องหนึ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่าสะดวกยิ่งขึ้นแน่นอนครับสำหรับดีไซน์ของเจ้า M เจ็ด ตัวนี้เนี่ยที่แตกต่างไปจากรุ่น เอ็ม หก เดิมนะครับก็คือมีหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น และก็มีการขยายขอบข้างนะครับออกมาให้มีปุ่มกดด้านข้างนะครับสองปุ่มเวลาเราจับถือแบบนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับเราจับสั่นหนังสือจริงๆมีพื้นที่ถือที่สบายขึ้นถือมือเดียวได้โดยไม่ต้องไปโดนหน้าจอครับแล้วก็ปุ่มกดสองปุ่มตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มสำหรับเลื่อนหน้าจอถัดไปหรือว่าเลื่อนหน้าจอย้อนกลับนะครับไปยังหน้าก่อนหน้าหรือจะกดปุ่มบนค้างไว้นะครับเพื่อสลับระหว่างปิดเปิดไฟหน้าจอก็ได้และถ้ากดปุ่มด้านล่างค้างไว้ก็จะเป็นการ refresh หน้าจอครับฟีเจอร์ถัดมานะครับในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยก็จะมาพร้อมกับช่องใส่เมมให้ด้วยครับซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็รองรับความจุสูงสุดถึงหนึ่งเทราไบต์ครับซึ่งตัวเครื่องของเขานะครับก็ให้ความจุมาที่ สามสิบสองกิกะไบต์ซึ่งถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับยิ่งถ้าใส่เมมได้ด้วยเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถเก็บ ebook หรือว่าเก็บไฟล์เอกสารต่างๆเนี่ยได้มากยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องกังวลนะครับว่าเมมเครื่องจะเต็มรุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับพอร์ตชาร์จแบบ ยู เอส บี Type C นะครับซึ่งก็เป็นพอร์ตชาร์จสมัยใหม่นะครับ ทำให้เราเนี่ยชาร์จได้สะดวกยิ่งขึ้น Meebook M เจ็ด รุ่นนี้นะครับก็มาพร้อมกับ Android สิบเอ็ด ซึ่งก็เป็นระบบปฏิบัติการเหมือนกับสมาร์ทโฟน Android นั่นเองครับ ใครๆนะครับก็สามารถกดใช้งานเลือกใช้เมนูต่างๆเนี่ยได้สะดวก เดี๋ยวเรามาไล่ดูเมนูการตั้งค่าต่างๆของตัวเครื่องกันต่อเลยครับ ในหน้าจอหลักเนี่ยเราสามารถเลือกตั้งค่าให้แสดงผลเป็นแท็บเมนูหลักแบบนี้ได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Read Bookstore นะครับ และก็แอป สำหรับแอปพลิเคชันนะครับที่เขาติดตั้งมาให้ในตัวเครื่องเนี่ยก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแอปที่เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่เราต้องใช้งานกันอยู่แล้วนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเบราว์เซอร์นะครับ Gallery เครื่องคิดเลข เครื่องเล่นเพลงนะครับ เมนูการตั้งค่า การบันทึกเสียง Google Play Store นะครับ เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยเป็น Android ก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดแอปต่างๆนะครับได้จาก Google Play Store เหมือนกับมือถือ Android เลยครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น Cloud Drive File Manager App File นะครับ มี Dictionary ให้ด้วย มี App Store นะครับสำหรับเข้าไปดาวน์โหลดหนังสือหรือว่าแอปต่างๆนะครับที่จำเป็นสำหรับ Meebook ตัวนี้ แล้วก็ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น Floating Ball Wi-Fi Book Transfer นะครับ อย่างแอป Map อันนี้นะครับก็คือเราสามารถเข้าไปดาวน์โหลดมาใช้งานได้เหมือนกันสำหรับการอ่านหนังสือยอดนิยมนะครับของคนไทยก็คือเข้าไปดาวน์โหลดได้จาก Google Play ได้เลยครับ หรือจะดาวน์โหลด Google Play Books นะครับมาติดตั้งเพื่ออ่านหนังสือจาก Google Play ก็ได้เหมือนกัน ในส่วนของการตั้งค่าตัวเครื่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับรองรับทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ ส่วน Bluetooth เนี่ยก็จะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ นะครับสำหรับการเลือกการตั้งค่าแสดงผลในหน้าจอหลักนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ เราสามารถเลือกตั้งค่าได้นะครับ ซึ่งในหน้าจอนี้เนี่ยเราสามารถเลือกได้ สอง แบบนะครับ ก็คือเป็นแบบ Standard แล้วก็เป็นแบบ Minimalist นะครับ การตั้งค่า Wallpaper สำหรับ Standby แล้วก็ตอนปิดเครื่องเนี่ยเราก็สามารถเลือกตั้งค่าได้เช่นกัน ถัดมานี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการตั้งค่าตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนภาษาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็รองรับภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบ เพราะว่าเป็นระบบปฏิบัติการ Android นะครับ มาถึง feeling ในการอ่านหนังสือกันบ้างครับ ซึ่งเจ้า meebook M เจ็ด ตัวนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับหน้าจอแบบ E-ink Carta นะครับ พื้นหลังเนี่ยก็จะเป็นโทนสีขาว คล้ายๆกับกระดาษนะครับ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยก็จะเป็นสีดำทำให้เราสามารถมองเห็นตัวหนังสือเนี่ยได้อย่างสบายตาครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่าพื้นหลังเนี่ยไม่ได้เป็นสีขาวจ้านะครับทำให้เรามองเนี่ยรู้สึกสบายตามากขึ้น เหมือนกับกำลังมองตัวหนังสือบนกระดาษจริงๆครับ ในระหว่างที่อ่านหนังสืออยู่นะครับ เมื่อเราแตะที่กลางหน้าจอแบบนี้เนี่ยก็จะมีเมนูต่างๆเนี่ยขึ้นมาให้เราเลือกใช้งานครับ เราสามารถใช้ สอง นิ้วในการซูมเข้าซูมออกแบบนี้ได้ครับ อย่างนี้นะครับผมกำลังอ่านหนังสือผ่าน Google Playbook นะครับ เราก็สามารถเลือกปรับตัวหนังสือระหว่างการอ่านได้ รวมถึงแบบตัวอักษรนะครับ หรือว่ารูปแบบของหน้าหนังสือเนี่ยในการอ่านก็ทำได้เช่นกัน ถ้าใครต้องการปรับโทนสีแสงไฟบนหน้าจอนะครับ ก็สามารถแตะไปที่ดวงไฟตรงนี้ได้เลยครับ อย่างตอนนี้เราปิดไว้นะครับ ก็จะเป็นโทนสีแบบนี้ครับ ถ้าเลือกเป็น Day เนี่ยแสงก็จะขาวขึ้นแบบแสงกลางวัน หรือถ้าเลือกเป็น Night เนี่ย อันนี้ก็จะเหมาะกับเวลาอ่านหนังสือในที่มืดหรือแสงน้อยนะครับ โทนสีอุ่นเนี่ยก็จะให้ความรู้สึกสบายตา สายตาก็จะผ่อนคลายไม่เมื่อยล้าครับ หรือถ้าเลือกเป็นแบบ bright แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้โทนแสงอ่อนๆละมุนละมุน ความรู้สึกเนี่ยก็จะเหมือนกับระหว่างแสง day กับแสง night หรือจะเลือก customize นะครับเพื่อปรับระดับแสงเองก็ได้เช่นกัน แต่ถ้าเราอยู่ในแสงเพียงพอเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องเปิดไฟหน้าจอก็ได้ครับสำหรับ library ของตัวเครื่องที่เอาไว้อ่าน e-book นะครับก็จะรองรับการเปิดไฟล์ EPUB แล้วก็ พี ดี เอฟ โดยเขาจะมี EPUB มาให้หลายเล่มเลยครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ตัวหนังสือเนี่ยอ่านง่าย หรือถ้าใครมี ebook นะครับก็สามารถเซฟลง micro SD card แล้วก็นำมาใส่ใน meebook M เจ็ด ตัวนี้เพื่อถ่ายโอนข้อมูลมาเปิดบนตัวเครื่องตัวนี้ได้เหมือนกันครับ หรือจะโอนไฟล์ผ่านแอป Wi-Fi Book Transfer ก็ได้เหมือนกันสำหรับการอ่านหนังสือผ่านเจ้า meebook M เจ็ด ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าใช้งานดีมากๆครับ ด้วยขนาดหน้าจอที่ใหญ่นะครับกำลังดี หกจุดแปด นิ้ว ถือว่าเป็นขนาดกำลังดีแล้วก็พกพาสะดวก คล้ายๆเราพกหนังสือเล่มบางๆเล่มหนึ่งนะครับทำให้เราสามารถหยิบออกมาใช้งานหรือว่าหยิบมาอ่านหนังสือที่ไหนก็ได้ ส่วนแบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะครับก็คือให้มา สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ยาวๆเลยครับ แล้วก็standby เนี่ยอยู่ได้เป็นเดือนเลยครับ เรียกได้ว่าเพียงพอในการใช้งานเวลาเราพกพาติดตัวนะครับ ออกไปทริปนานๆหลายวันเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการชาร์จแบตเลยครับ ด้วยความที่เป็นหน้าจอแบบ e-ink นะครับ แน่นอนว่าทำให้การใช้พลังงานเนี่ยถือว่าน้อยมากๆ หลายคนนะครับก็น่าจะอยากรู้ว่าเจ้า meebook M เจ็ด ตัวนี้เนี่ยในแพ็กเกจการขายของเขาเนี่ยมีอะไรมาให้บ้างนะครับ ในกล่องนะครับก็จะมีตัวเครื่อง meebook M เจ็ด ตัวนี้นะครับ แล้วก็สายชาร์จเนี่ยก็จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type C อันนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานฉบับย่อนะครับ อุปกรณ์ต่างๆในกล่องนะครับก็จะมีเท่านี้ครับ เดี๋ยวเรามาสรุปสเปคตัวเครื่องของเจ้า meebook M เจ็ด ตัวนี้กันนะครับว่ามีสเปคยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากหน้าจอเนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอกว้าง หกจุดแปด นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอแบบ E-ink Carta หนึ่งพันสองร้อย ความละเอียดเนี่ยอยู่ที่ สามร้อย ppi แล้วก็เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด แรมเนี่ยให้มา สาม กิกะไบต์นะครับ ความจุตัวเครื่อง สามสิบสอง กิกะไบต์ ใส่เมมเนี่ยได้สูงสุด หนึ่ง เทราไบต์ รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ และก็ ห้า กิกะเฮิรตซ์ Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย สองพันเก้าร้อย มิลลิแอมป์ ซึ่งเขานะครับก็จะมีเซตที่มาพร้อมกับเคสฝาพับแบบนี้ด้วย ซึ่งก็ดูพรีเมียมมากๆ อันนี้ก็สามารถเลือกซื้อได้นะครับตอนสั่งซื้อ เอาไว้ช่วยปกป้องตัวเครื่องนะครับไม่ให้กระแทกหรือว่าขูดกับสิ่งของอย่างอื่นนะครับ เวลาพกใส่กระเป๋า แล้วก็เวลาปิดฝาเคสนะครับ หน้าจอก็จะเข้าสู่โหมด Sleep ด้วย เวลาเปิดเคสขึ้นมาเนี่ยก็จะปลุกหน้าจอให้อัตโนมัติด้วยครับสำหรับราคาของเจ้า meebook M เจ็ด ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เรียกได้ว่าเป็นอุปกรณ์นะครับสำหรับการพกพาใครที่ชื่นชอบการอ่าน อีบุ๊กนะครับเรียกได้ว่าต้องชื่นชอบตัวนี้แน่นอนครับ ด้วยขนาดที่พกพาง่าย และก็เป็นหน้าจอแบบ e-ink นะครับสบายตาคล้ายกับการอ่านหนังสือของจริง ใช้งานได้ทุกสภาพแสงนะครับไม่ว่าจะเป็นข้างนอกนะครับหรือว่าในห้องแบบนี้เนี่ยเราก็สามารถเลือกเปิดปิดไฟหน้าจอได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งนะครับที่ ebook reader แบบนี้ไม่มีให้นะครับก็คือความรู้สึกในการสัมผัสกระดาษของจริงนั่นเองครับ อย่างการพลิกเพื่อเปิดหน้ากระดาษหนังสือ หรือว่ากลิ่นของกระดาษของหนังสือเนี่ยก็จะไม่มีให้นะครับ และอีกหนึ่งข้อสังเกตนะครับก็คือการแสดงผลนั่นเอง เนื่องจากเป็นหน้าจอแบบ e-ink นะครับ การแสดงผลต่างๆเนี่ยก็จะเป็นแบบขาวดำไม่ว่าต้นฉบับหนังสือนะครับจะเป็นสี แต่ว่าพอมาแสดงผลบนเจ้า meebook M7 ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นเพียงสีขาวดำเท่านั้นครับ แล้วก็ขอย้ำราคากันอีกสักรอบหนึ่งนะครับว่า meebook M7 ตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เนี่ยทุกคนก็สามารถคลิกเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่าจะกดสั่งซื้อก็ได้เช่นกันครับ ก่อนจากกันไปนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกริ่งรับการแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยครับ หรือถ้ามีคำถามสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ